สวัสดีทุกท่านในยามเย็นวันนี้นะครับ พาทุกท่านมาที่ ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้จะมาชมแปลงหญ้า ซึ่งทางฟาร์มพวกเราปลูกหญ้าไว้ด้วยกัน 3 ชนิด ได้แก่ 1 หญ้าเนเปีย 2 หญ้ามูลาโต้ และ 3 หญ้ากินนีสีม่วง วันนี้จะมาดูว่าหญ้าทั้ง 3 ชนิดหญ้าไหนที่สร้างความพึงพอใจให้กับพวกเรามากที่สุด ซึ่งทั้ง 3 หญ้าก็ล้วนแต่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ดินนะครับ ที่ ARE FARM ตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าหญ้า 3 ชนิดหญ้าไหนที่ให้ผลผลิตได้มากสุดในพื้นที่ของเราครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ หญ้าที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งแล้วมาแรงมากนะครับ หญ้ากินนีสีม่วง ให้พวกเรามาชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นเนี่ยเหมือนกอตะไคร้สูงใหญ่นะครับ ดูแล้วมาแรงมาก นี่ปลูกในที่เดียวกันนะครับ มีด้วยกัน 3 ชนิด หนึ่งก็คือหญ้ากินนีนะครับหญ้ากินนีสีม่วง สองนู่นฮะเนเปียเนเปียนะครับอยู่นู่นฮะเนเปีย แล้วก็อันที่ 3นะครับ อันที่3เนี่ยมูลโต้มูลโต้ก็จะมีขนขนนะมูลโต้เนี่ยมีขนนุ่มๆนี่หญ้ามูลโต้แล้วมูลโต้2หญ้ามูลโต้2แล้วก็เนเปียปากช่อง1ครับนี่เป็นร่องรอยของเนเปียที่แตกหน่อใหม่เนเปีย นี่ก็เป็นมูลโต้มูลโต้มูลโต้กับกินนีสีม่วงนะครับกินนีสีม่วง แล้วก็เนเปีย ก็ดีทั้งหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าที่ดินที่นี่ของพวกเราที่ ARE FARM อำเภอสังขะเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่ากินนีสีม่วงมาแรงมากนะครับเนี่ยกินนีสีม่วงมาแรงมาก การให้ผลผลิตของกินนีสีม่วง เห็นชัดว่ามีความแตกต่างจากทั้ง 3 จากทดลองเองนะไอ้นี่ทดลองเอง ในพื้นที่นะครับ การอุดมสมบูรณ์ของดินของน้ำของดินของน้ำของปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่ส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามภูมิภาคนะครับ แต่ที่ของเรานี่ได้ข้อสรุปว่ากินนีสีม่วง ให้ผลผลิตที่ดีมากนะครับ ก็ทำให้เห็นว่ากินนีสีม่วงนี่มาอันดับหนึ่งนะรองลงมาก็เป็นเนเปีย แล้วก็มูลาโต้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่ได้นำเรียนในคลิปก่อนๆเนเปียนี่มาอันดับหนึ่ง เรื่องของ ปริมาณ เรื่องของปริมาณ หมายถึงว่า1ไร่เนี่ยเขาให้ ปริมาณเนี่ยได้หลายตัน แล้วก็ให้โปรตีน ที่ไม่แตกต่างกันพอๆกันนะครับ แต่ว่าความสูงวันนี้ได้มาปลูกกินนีสีม่วงเลยเห็นว่าความสูงของกินนีสีม่วงเนี่ยนี่ในระดับเอวผม สูงเกือบ เท่าหน้าอกผมเลยนะสูงเท่าหน้าอกผม แล้วก็การแตกนอ แตกกอแตกนอของเขาได้ดีมาก แล้วการปลูกก็ง่ายด้วยนะปลูกมี2แบบนะครับเมล็ดแล้วก็แยกเราสามารถแยกลำต้นที่มีรากแล้วตัดสักออกไปให้เหลือแต่ต้น ไม่ต้องมีใบตัดต่ำๆประมาณสัก ให้สัก10 เซนนะครับแล้วก็ติดรากก็สามารถที่จะไปปลูกห่างกันสัก 30-40 เซนเดี๋ยวมันก็จะแตกกระจายกันไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะระยะห่างจากกอเนี่ย ไปกอเนี่ยประมาณสัก50 เซน 40-50 เซนเดี๋ยวมันก็แตกกระจายชิดกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นแต่นี่ปลูกไว้เยอะ นะครับเป็นการทดลองปลูก แต่ไม่คิดว่าจะออกมาดีอย่างนี้นะครับก็ปลูกกัน นะครับ และที่สำคัญนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้นี่คือต้นก้ามปู มันก็เกิดได้นะครับเป็นแสงรำไร พูดง่ายๆว่ากินนีสีม่วงเนี่ยอยู่ในร่มได้ อยู่ในร่มได้นะครับ อยู่ในร่มได้ดังนั้นเดี๋ยวเป้าหมายจะขยายตัวเนี้ย ไปที่ใต้ต้นนะฮะใต้ต้นยางนา จะขยายต้นเนี้ยไปที่ใต้ต้นยางนา นี่คือต้นบริเวณต้นยางนาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเอาต้น กินนีสีม่วงไปปลูกแซม แต่โซนนี้ ก็เป็นหญ้าเนเปียเหมือนเดิมนี่เป็นตอที่4ตอที่5แล้วนะครับเนี่ย ที่ตัดไปก็รอเขาเติบโตแต่ระหว่างที่ตัดเนี้ยจะเอาปุ๋ยคอกมาลง ยังเหลืออีกทางโซนนู้นนะครับต้นสูงๆยังเหลือทางนู้นอีกนะท่อนไปเป็นท่อนพันธุ์ เนเปียก็จะต้องมาสับนะครับ ต้องมาสับ แล้วก็ ลำต้นเขาเนี่ย ก็แข็งดังนั้นต้องสับถึงจะได้ปริมาณเยอะการบริหารจัดการก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่องของการสับแรงงานของการสับ แต่ถ้าหญ้ากินนีนะหญ้ากินนีเนี่ย เราสามารถที่จะตัดแล้วก็ให้วัวกินได้เลย แต่ก็ควรตัดอยู่ที่ประมาณสัก 30 วัน 30 วันเนี่ยก็ตัดได้ ถ้าแก่ไปเรื่อยๆโปรตีนก็จะลดลงนะครับโปรตีนก็จะลดลง แต่โปรตีนตัวนี้สูงนะครับโปรตีนอยู่ที่เกือบ10 11-12% เลยนะครับแต่ถ้าเกินสัก45 60 90 วันเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับเหลือประมาณสัก 7% 6% ตามอายุขัยแล้วก็ข้อเสียถ้าปล่อยไว้นานลำต้นก็จะแข็ง วัวก็จะไม่ค่อยกินดังนั้นกินนีสีม่วงนี่แนะนำให้ว่าสัก30 วันนะไม่เกิน45 วันควรตัดเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้วัวกินได้สบายนี่เป็นยอดอ่อน แต่สูงนะครับขณะนี้ก็สูงแล้วนะสูง5 อ่ะ 1 เม็ด 1 เม็ดได้นะ 1 เม็ด 1 เม็ดได้ ก็นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หญ้าทุกชนิดดีทั้งหมดนะครับ แต่ที่ของเราที่นี่ อาฟาร์ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ได้ปลูกในพื้นที่เดียวกัน 3 ชนิด ได้แก่เนเปียร์ กินนีสีม่วง แล้วก็มูลาโต้ แต่ผลผลิตที่เห็นชัดเจนและโดดเด่นก็คือกินนีสีม่วงนะครับ ก็เลยทำให้เราจะต้องขยายกินนีสีม่วงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามีความทนแล้วก็ให้ปริมาณเป็นที่พึงพอใจนะครับ เนเปียยังคงไว้ เพราะเนเปียในพื้นที่จำกัด พื้นที่ที่ไม่มากเนี่ย แนะนำเกษตรกรปลูกได้เลย เพราะว่าให้ปริมาณที่มากนะครับ เพราะลำต้นเนี่ยสูง 2-3 เมตรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาสับแล้วก็เป็นอาหารให้กับวัวได้อย่างดีนะครับ มูลาโต้ 2 ก็ดีเช่นกัน แต่ในพื้นที่ของเราน่าจะเอื้ออยู่ 2 ชนิด กินนีกับเนเปียนะครับ ก็ยังมีหญ้าหวานอิสราเอล ยังมีนรกจักรพรรดิ และยังมีหญ้าลูซี่อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ก็มีสาระความรู้ที่จะให้พวกเราได้ศึกษาในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ใน Facebook อีกมากมายนะครับ วันนี้ทางช่องอา Channel ก็นำเกี่ยวกับหญ้ามาฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ